อิ้ว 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 ไวๆ อิ้วน้ำ สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกๆ ท่าน มิวกี้อิ้วน้ำแล้วลูกนะ อิ้วนะแม่ บัดแม่ อย่า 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 ไปดีตกหาปลาลงมาสับปะ ขึ้นไปสูบน้ำเซยให้บ่ออกดอก แฮงบ่พอมัน อ่ะ จืดเท่าได จืดแบบ มานาหันข่อยขึ้นไปสูบแล้วเพิ่นก็จืด เอาไปเบิ่งเพาะปะ งัวลูก งัวไปเบิ่งเพาะหาปลาปะ พาออกมาหน้ายามค่ำ เห็นว่าบ่ได้มาโดนแล้ว เห็นบ่าวจอนมาก็เลยพาเพิ่นมานำ ข่อยก็บ่ได้มาเฮิงละ ออกมาเบิ่งนาเนาะพี่น้อง เลาะเบิ่งหันเบิ่งนี่หั้นแหละ ปะลง ลงมา ไป ไป เบิ่งเพาะค่ะ เบิ่งเพาะหาปลาปะ ค่ำนะนาวยังลงหนองบ่จอน มาเร็ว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  ไปเถียงใหม่ปะ ปะ ปะ อัพโอ <laughs> แล่นดีๆ ไปดีลมฮะ ไปละ ไปละ ไก่ป่าแม่มันผูกไว้ มันเขี่ยผักของกันเลยเด้นี่ เบิ่งลูก เบิ่ง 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 ปลดให้มาของกัน จะได้กินน้ำอยู่บ่นี่ น้ำตั้งไว้ให้ มะเขือขื่น บ่ได้ปิดเอาไปตำนี่เนาะ กำลังอ่อนๆ นี่พี่น้องนี่ ลายหมากอยู่ได้ พอได้ตำอยู่ได้นี่ น้ำ น้ำ น้ำปักมือ เออ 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 น้ำ น้ำลูก ผักบุ้งอันนี้มันแต่เฮิงแล้ว มันเฒ่าแบบ มันเด็ดแล้วเด็ดอีก มันจนแบบบ่งามละ มะเขือ เลาะเบิ่งผัก หมากแตงแล้วปลูกหมากแตงหาบ่ยัง แมงอันโตน้อยๆ เหลืองๆ กินเบิด อันมันเป็นต้นขึ้นมาก็กัดต้นมันเบิด เออ เขือ มะเขือ มะเขือ มาเก็บเอามะเขือลูก เอ๊ะ หมากน้อยอยู่ อย่าไปดึง นี่หมากนี่ก็ได้พี่น้อง มิกกี้เห็น มิกกี้เห็นดึงก่อนแม่อีกค่ะ พ่ออยู่มิกกี้หนีแต่นี่ก่อน ป้า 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 ลูกป้า เอามา เอามา เอาให้แม่มา ไปดิ ไปดึกสิมา ยังอยู่ มันบ่ทันได้ใหญ่ค่ะ มันหากะดอกสองต้นอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่มะม่วงหน่วยใหญ่ๆ ให้เด้นี่ค่ะ กำลังเริ่มดอกอ่อนๆ กับต้นตัวนั้น ตัวอื่นบ่ทันได้ดอกซ้ำ โอ้ย เห็นกองเฟืองมักคักแล้ว คันคายได้มิวกี้ มักคักแล้วกองเฟืองนะ พู้นนะ ป้าเบิ่งดูพู้น แม่บ่ได้เห็นแต่เฮิงแล้วของปลูกผู้ใหญ่พู้น หมากนาวกับพ่อเพิ่นเก็บเข้าไปให้วานนี่เนาะ มันเบิดแล้วก็บอกเพิ่นว่า เจ้ามาเอาหมากนาวมาเด้อ เพิ่นก็เอาเมือให้ หมากนาวสามต้นพี่น้อง พอได้กินอยู่สองต้นนะก็หลายหมาก บ่ได้ซื้อหมากนาวมาพักหนึ่งเลยนะ มีแต่เก็บเอาอยู่นาแหละไปกิน ใบมันป่งอ่อน บ่เด็ดได้ลูก พี่มาเบิ่งพี่ไว้ บ่ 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 เอ้ย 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 เอา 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 กกดอกดาวเรืองแม่เพิ่นหว่านพี่น้องเอ้ย ก็มีกกหมากเล่นพร้อม กกอันหมากเล่นหมากนาวก็ได้มาเริ่มดอกหมากเล่นนะ หมากเล่นน้อยคือเก่าหั่นแหละ กกมันสิแห้งไปเลยเนาะ เพิ่นเก็บเมือให้มื้อเช้านี่เก็บเมือบักหลายหมากเล่นตัวนะ แล้วก็กกตัวนี้มัน กกตัวปลูกใหม่ตัวนี้ ดอกละ อันนี้ขนานดอกไม้แม่เพิ่น ดอกดาวเรืองแม่เพิ่นหว่าน อันปลูกฮอดเครื่องปลูกบ่เต็มเลยซ้ำพี่น้อง ผักบั่วตัวปลูกใหม่ โอ้ สาลีเพิ่น หมากแตงค่ะ มันปลูกยาก มันเป็นเพียง นี่ต้นมะเขือ บางคนก็จะจนได้ขายพอแฮงเลย หมากแตงเขาปลูกแต่โดนๆ ผักบุ้งกำลังงามเนาะ อยู่เฮือนมันบ่งาม มันบังห่มกำแพง มันบ่ถืกแสงแดด มันบ่ใหญ่ ผักหอมป้อม ผักชีก็บ่ใหญ่ พวกหมากสาลี หมากพริก หมากสาลี คุ้มใดที่มันบ่มีนี่คือว่ามันป่งขึ้นมาแล้วก็มีแมงมากัดเด้พี่น้อง แมงตัวเหลืองๆ น้อยๆ เวลาเฮาย่างมาแล้วมันก็บินหนีแซวๆ เด้ นี่ มีแต่เครือหมากถั่วหลายๆ นี่ค่ะ เครือหมากถั่วก็บ่ได้หลายปานใดนะ สองสามแถว หมากแตงก็เหลืออยู่เท่านี้แหละพี่น้อง หมากข้าวโพดก็ยอมแยมยอมแยมเนาะ คือว่าปีนี้ก็บ่ว่างตลอดทั้งปีเลยเนาะ พ่อเพิ่นก็เที่ยวเข้าบ้านอยู่ไวๆ ซุมข่อยก็บ่ว่างออกมา เอ้ย หมากแตงหน่วยนี่เป็นหมากใหญ่ เวลาเฮากล้าเนาะ กล้าเม็ดมันหั้นนะ เวลามันป่งขึ้นมาแล้วแมงกัดกินจนเบิดอีหลีได้ แล้วก็ตาย มันกำลังเริ่มหมาก มิวกี้เลยมาเห็ดหมาก มันหญ้าได้มิวกี้ แตงกำลังเป็นหมากน้อย บ่หลายดอก แต่ก็พอได้กินกับแจ่วกับจุอยู่ดอกนี่พี่น้อง เครือมันบ่งาม มันก็หมากอะเนาะ เครือกระจอดกระเจ็ด เบิ่งได้หันนี่ค่ะ นี่ มันบ่งามเลยพี่น้อง กับหมากถั่วผัด ยังคล้ายกว่าหมากแตงได้พอเพิ่นว่า แบบว่าแมงมันบ่ อันนี้สับหมากแตงหั้นนะ นี่ ดอกหมดเลยเด้นี่ เป็นหมากน้อยเพิ่นละ นางไปใช่นะ อย่าไปดึงลกของโผใหญ่เด้อ อย่าไปลกผักเบะใหญ่เด้อ เราบ่ค่อยว่าง แต่ก็เราปลูกเต็มเบิดจ้ะนี่ เพิ่นซุมเฮากับซุมผู้ชายเพิ่นบ่อยู่ไปข้างนอก ก็เลยยากลูก ก็เลยอยู่เฮือนบ่ได้ออกมาพี่น้อง ปีใหม่ๆ ปีนะปลูกเต็มเบิดผู้ แล้วก็ซุมข่อยอาศัยแบบบ่ได้ยากลูกแนวหั้น แล้วก็เที่ยวออกมาหดเอาเนาะ อันนี้เราก็เที่ยวแต่เข้าบ้าน มีเวียกมีงานตลอดทั้งปีเลยปีนี้นะ เวียกรวมแหน่ เวียกส่วนตัวตัวเองเนาะ ก็เลยบ่ว่างเด้ มันกำลังเป็นเขาแบ่ เขาเอิ้นเป็นเขาแบ่ หมากน้อยมัน มันกกหมากพริกนี่ ก็เป็นไทยไว้ นี่กำลังเป็นหมากอ่อน แถวนั่นพริกอันนั้นเนาะพี่น้อง พริกกะเหรี่ยง แถวตัวนั้นหมากพริกงั้น มันนานเดี๋ยวเป็นหมากพูนยามมันนะผู้พี่น้อง ยามดำนา ดำนาแล้วผมเป็นหมากพริกนะ พริกนี่เป็นแล้ว นี่กำลังเริ่มเป็น งัวเบิ่งเลยมิวกี้ จักตัวใดพ่อเพิ่นว่างัวข่อยมันมักเป็นตุ่ม วางหันหลายเดือนขึ้นหลังฉีด ให้กระเจ้ามาซักยาให้ มันอึดได้บ้านเฮาพวกอันที่ฮักษาสัตว์นี่นะ มีอยู่ผู้เดียวโทรกว่าเขาจะมาโทรยากโทรเย็นได้ ให้เขามาซักให้ ว่าดิ่งกำเริบขึ้นมาเลย บ่แม่นตัวนี้บ่ เราเอาเสือกคล้องไว้นี่ แม่นอยู่นี่ งัวน้อย มันเป็นตุ่มแล้วก็เจ็บขาพร้อมเด้พี่น้อง ต้องซักยา ซักยาไปสองรอบเลย พอซักมันลง ลงแล้วก็มันเซาหั้นนะ เซาแล้วก็ผ่านไปหลายเดือนแล้วก็เป็นอีก อันนี้ก็เป็นอีกเลยเด้ มื้อเช้านี่พ่อเพิ่นว่าโทรให้เขาเจ้ามาซักยาให้ กับเขาเจ้าบ่ได้ฮับสาย สองสายสามสายก็บ่ฮับ ก็เลยบ่ได้ซัก สองเฒ่าเพิ่นบ่มีเวลาบัวระบัดเลย ตามมีตามเกิดส่วนกันเนาะ ถ้าข่อยบ่ยากลูกแน่แล้วก็ออกมาก็สิหดอยู่ดอก เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ดอก อันนี้นะ ลูกก็ส่ำกินเล็กน้อยนะพี่น้อง ไปไปไปเบิ่งบ่อตึกปลาปะ มันคือเหลือง เอ๊ะ กกนี่ก็หมากพี่น้อง เขาก็หมากสามต้น ต้นอื่นบ่ฮู้สิหมากหรือบ่ หมากม่วง กกใหญ่เติบเลยเด้นี่ ใกล้สิฮอด 2 ปีเลยเด้ที่เฮาปลูกมา เบิ่งหมากถั่วแปบ มื้อเช้านี่พ่อกับแม่เพิ่นก็เก็บเข้าไปแล้วเนาะ ที่เหลือขาวๆ นี่หมากแก่มัน แล้วก็หมากแห้งมันหั่นนี่พี่น้อง นี่ อย่าไปได้ลูก อย่าไปได้ พอดีตกน้ำ น้ำเลิกได้ลูก เห็นน้ำนะแม่นอ้าวมันแหละ ขาดสายตาบ่ได้ดอก เอ้ย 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 บ่ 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 เมือจั่งอาบ บ่หลิ้น บ่หลิ้น อันตราย คนหมากพริก ผักบั่วนะคะ เพิ่นก่นเบิดแล้วมันเป็นหัว ปลูกก่อนหมู่เนาะ มีหมากพริกงัน พริกกะเหรี่ยง ข้อยเว้าแล้วกับกกหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย กี้เบิ่งพ่อตึกปลา นาด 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 เออ พ่อตึกปลา <laughs> มิวกี้บ่ได้เคยมาหนองได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เคยมาเบิ่ง ซี้ใส่พ่อ ค่ำแล้ว มื้อนี้ผัดหนาวซะด้วย มื้อแต่เก่าฮ้อน มื้อนี้หนาวเด้อ มื้อนี้ลมหนาวซ้ำ มื้อนี้พาอาบน้ำลูก ค่ำแล้ว ดุแท้ๆ บ่จอน ค่ำแล้วก็ยังตึกปลาตึกปูอยู่ น้ำบกลงไปหลายแล้วน้ำ หากก็ได้ปลานิลตัวเดียว แหมันขาด บ่ได้ซื้อใหม่จักเทื่อ แหก็เฮ็ดได้ 1,000 กว่าบาทพุ้นแหละ แหก็ได้ มันบ่พอสิได้ซื้อพี่น้องเอ้ย ขายมันบางหันว่าจะซื้อกะ เอาสมมุติว่าแห 7-8 แสนเนาะ หรือว่า 6 แสน 7 แสน ขายมันเฮาได้ส่ำนั้น คันไปซื้อแหผัดบ่ได้ซื้อแนวอื่น บัดนี้ผัดมื้อขายมันผัดมันยังก็เบิด บ่จักนม บ่จักอีหยังเนาะ มันซื้อตัวหนึ่งแล้ววิดตัวหนึ่ง พอจะได้ โอ้ย มาตีข่อย ซี้ใส่เจ้า เออ ข่อยบ่สนใจ มาตีข่อย อยากให้ข่อยพาลงน้ำ หั่นเด้ เอ้า เหยียบเฮ็ดหยังลูก เฮาก็ได้ปลานิลสองโต อย่าเหยียบมันลูก อย่า อย่า ปลาดีนี่มันปักมือเจ็บเด้อปลานิล ตัวนี้ใหญ่เติบอยู่ ตัวนี้น้อย คำได้หลายๆ โตเอาไปต้ม ปิ้งให้เด็กน้อย ต้มให้เด็กน้อย หลายๆ โตผู้ใหญ่กินข้าว อีดุกดิกเบิ้ง ก็ได้ปลาสองโตพู้นกระทังอยู่ฝั่งพู้น กี้ก็อยากลงน้ำ เออ เพาะลงน้ำ เพาะตึกปลา เพาะหาปลามาให้อีหล่ากินลูก น่า บักด้าขโมยปลาไปเลย เอ้ย อีดุกดิก บ่แม่นบักด้า เออ ปลา นี่ นี่ปลา เช โอเอ นี่เบิ่งไม้ค้อนนะนี่เบิ่ง เออ เออ สิ ท่วงเพาะลงน้ำ ท่วง มิวกี้บ่เคยมาเบิ่งเพาะตึกปลาจักเทื่อ มันบ่ได้ แหขาด ปีนี้น้ำน่าจะบกเนาะ ปีกายนี่ก็เกือบบกยังน้อยหนึ่ง ยังพอดีเป็นขี้ตมเพียงหน้าแข้งแหละพี่น้อง ก็พอดีฝนตกมาใส่ ปีนี้น่าจะแห้ง เพราะว่าก่อมานี่แม่นว่าดินทรายมันเจื่อนมา ทุกๆ ปีมันก็เริ่มถมขึ้นถมขึ้นเรื่อยๆ คันมีเงินหลายๆ ยังว่าเนาะ จกลงไปอีกเพิ่มเติม มาเก็บผักขะแยงนี่ ขะแยงป้า งัวติกิน อันนี้คือเหลือแต่ปลาย กินคักกินแหน่อะลี นี่ลิ้นลอดดินทรายเมื่อกี้ค่ะ ดินทรายค่ะ ดินทรายงามๆ เลยค่ะ มึงนะพี่น้องกินคักกินแหน่อะลี ปลาหยัง เบิ่งได้พี่น้อง งัวมันคือกินผักขะแยงหวาจนเบิดเลยเฮ้ยนี่ ปกติมันบ่ได้กินนะคะ มาไวๆ งัวสิชนเบิ่งนะ มันคิดว่าหมาน้อย งัวมันแตกตื่นเห็นบ่ มันสิโดดชนมิวกี้ เบิ่งนะ คือสวยแท้ งัวไผว่าตัวนี้ แต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่งัวฉัน สวยแท้ เขาเอิ้นว่างัวแม่สื่อ งัวแม่สื่อก็คืองัวยังบ่ทันได้มีลูกจักเทื่อ ปีหน้าก็มีลูกแล้วนี่เนาะ มันเห็นมิวกี้ มันสนใจมิวกี้ขนาดเลย ได้เสียงรถพ่อใหญ่ออกมาเลย เออ เพาะตึกปลา พูด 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 ไปเบิ่งปลาใหญ่พูด ไป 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 ไปดิงัวชน ไปเบิ่งปลาใหญ่พูด เมื่อกี้นี่พาเพิ่นเลาะคันพูด อ้อมไปพังพูดนี่ อ้อมมาพี่ ท่วงอยู่ท่วงเพาะลงน้ำ อยากลงน้ำ ไปเด้อ ไปเด้อ กลับโกมาแล้ว งัวมาแล้ว งัวสิชนแล้ว มาไว้ งัว เฮ้ย นะมันเบิ่งกันนะเลยพู มานะแม่ มานะแม่ เบะใหญ่มาแล้วเลย เบะใหญ่กับพวกใหญ่ออกมาแล้วค่ะ ค่ำเลย อีหลายยังบ่ได้เข้าบ้าน ตะเว็นตกเลยพู พอแล้วพ่อสิ ค่ำค่อยแล้วพ่อสิ ค่ำค่อยทางเมือแล้วสิ บ้านก็ไกลเติบเลยพี่น้อง 3 โลกว่าพู้นละ 3 โลกว่าก็ทางคดๆ เคี้ยวๆ ผ่านห้วยผ่านป่าอิหยังต่างๆ เนาะ เอิ้นพ่อแม่ เอิ้น เอิ้น อือ เปาะ <laughs> อือ เอิ้นอีก เปาะสิ เอิ้นพ่อเปาะ งัวตัวน่ะสนใจมิวกี้ขนาดมันอยากชนนะค่ะ มันคิดว่าหมาน้อยนะค่ะ มันบ่เคยเห็น เอ้า พอแล้วเฮ้ย ปลาใหญ่สองตัว ปลานิล ปลานิลมันบ่ใหญ่ ปลานิล ปลานิลแนวบ่ใหญ่ เอากระถางมาใส่ปลาลูกปลา ไปเอาถังมาให้แม่ไป อีดุกดิก ไม่ได้อยากลักปลาไปกินดุกดิก ผู้ ไปเอากระถางมาให้แม่ไป ไปเอาถังสีเหลืองๆ มาให้แม่ไป เดี๋ยวไปเอามาให้แม่ไว้ แม่สิใส่ปลาไว้ ฮู้จักบ่กระถางลูก กระถางสีเหลืองเด้อลูกเด้อ อ่ะ เบิ่งปลาท่าแม่ซะ ให้ไปเอา เอาถังก่อน นี่ นี่มาเบิ่งปลาพี่กี้ พี่ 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 ยันเลือดลงน้ำมาพี่ไว้ นี่มันหนาวค่ะ แดดลงยันหนาวค่ะเนาะ นี่ปลา ปลา อีหล่ะ เห็นบ่ปลาใหญ่ลูก เออ มันดิ้น มันดิ้น อ่ะ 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 เก็บ เอาใส่กระถางไว้ไว้ เอาปลาใส่กระถางนี่ นี่ นี่ เออ เกือกขี้ดินหมดละ บ่จอนถิ่มขึ้นมาเก็ดทะลุนทะลอกเบิด เออ ปลา ปลา ปลาลูก อีจับเด้อ มันคาวเด้อ เออ ปลา มาเด้อ มันหนาว มันหนาว หนาว หนาว อย่า พี่น้อง
ออกแล้ว นี่ กินโชว์เลยบัดนี้
เจ้าจะเฮ็ดอะไรกินเอาเบิดนี่ ดูเห็ดส้มยังว่าเฮ้ยก้าง
ผู้จะพูดตัวหนึ่ง คือของผู้ตัวหนึ่ง
เด้มันหลุดละ เอ้า ปลาก้างลาย เห็ดส้มพอดีพี่น้อง ปลานี่กับปลาเกล็ดแลบนะ อันนี้ปลานวลจันทร์ ปลาอันนี้เห็นกระเต็กนี่ ตัวนี้ นี่ ปลาเปเปขาวๆ นี่ เมื่อกี้นี่ นี่ นี่ เบิ่งปลาเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้เบิ่ง เอ้า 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 ปลาว่าดู ปลา ปลา โอ้ย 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 ขี้ดิน ปลา โอเคพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ มิวกี้ก็หาวนอนละ บ่นอนแต่เว็นดอก หาวซื่อแหละ เมื่อคืนนี่ก็ 3 ทุ่มผู้นอน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สรุปก็ได้ปลาใหญ่สี่ ปลาน้อยสอง ปลาหกโต สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้อง